คุณผู้ชมคะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวได้มีอาชีพนะคะกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเขาได้จัดงานตลาดนัดสินค้าฝีมือแม่ลานกิจกรรมเพื่อครอบครัวหรือที่เรียกสั้นๆว่า Super Mom Market ขึ้นค่ะเพื่อที่จะเป็นการฝึกทักษะต่างๆให้กับพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าเรื่องของร้านกาแฟให้ได้ไปใช้ทักษะให้เกิดประโยชน์จริงๆแล้วยังมี Super Mom Cafe ด้วยนะคะที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวและแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เขาผ่านหลักสูตรแล้วได้มาชงกาแฟให้กับลูกค้าจริงๆด้วยค่ะ
กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดงานตลาดนัดสินค้าฝีมือแม่และลานกิจกรรมเพื่อครอบครัว ตามโครงการ Smart Job เสริมพลังสร้างอาชีพเติมรอยยิ้มให้แม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมนะคะ เปิดร้านนะคะซุปเปอร์มัมแล้วก็ตลาดนัดของสินค้าและผลิตภัณฑ์ของแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพเขตการนะคะ เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีนะคะที่เราได้เริ่มนะคะในการเปิดร้านอย่างเป็นทางการนะคะ เป็นร้านกาแฟและเบเกอรี่นะคะ ซึ่งเป็นร้านของแม่เลี้ยงเดี่ยวโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ที่จัดตั้งร้านนี้ขึ้นมาโดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนนะคะในการดำเนินงานจากโลตัสแล้วก็มูลนิธิไอแคร์แล้วก็ทาง ซอนต้านะคะ อันนี้ที่ร่วมกันสนับสนุนวัตถุประสงค์ของร้านนี้นะคะ ก็จะเป็น ร้านนะคะที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวนะคะ
อยากเชิญชวนค่ะในฐานะแบรนด์ของ Salute Secret นะคะ วันนี้ก็จะมาสนับสนุนในเรื่องของเอ่ออุปกรณ์นะคะการทำงานแล้วก็แม่เลี้ยงเดี่ยวในการฝึกอาชีพทางแบรนด์นะคะ ยินดีแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกท่านนะคะ ที่มีปัญหานะคะในเรื่องการทำงาน ขอให้มาติดต่อนะคะที่ศูนย์บ้านเกษตรการนะคะ ทางแบรนด์ Salute Secret ทางเรายินดีสนับสนุนแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกท่านนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ตลาดนัดสินค้าฝีมือแม่มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้มีความรู้และทักษะในการดำเนินงานร้านค้าและการประกอบธุรกิจขนาดย่อม รวมถึงเสริมสร้างทักษะองค์ความรู้ทางการตลาด ตลอดจนทักษะความรู้อื่นๆที่เกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิต โดยแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ค่ะ